ผมไม่เคยคิดว่าวัฒนธรรมหมูกระทะหน้าเต็นท์ของผมเนี่ยจะถูกทดแทนด้วย การย่างชีสพอๆกับ ไม่เคยรู้เลยว่ามี cheese maker ซ่อนตัวอยู่ในเมืองเล็กๆท่ามกลางความเป็นธรรมชาติ และผมก็คงยังไม่รู้อีกหลายต่อหลายเรื่องราวที่ทำให้ผมได้พบเจอกับเป้าหมายใหม่ๆของชีวิต หากผมไม่มีโอกาสได้ออกมาเดินทางอีกครั้ง ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงเวลาก่อนหน้าเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนที่จะลำบากสำหรับทุกคน และก็ยากลำบากสำหรับผมด้วยเช่นกัน คนที่เดินทางเป็นอาชีพมาเกือบทั้งชีวิต อย่างผมเนี่ยถึงกับตั้งคำถามกับตัวเองว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยมันจะไปต่อยังไง เป้าหมายต่อๆไปในการเดินทางของผมคือเส้นทางไหนกันแน่ แล้วเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่ทำธุรกิจเล็กๆ แต่สร้างความยั่งยืน รักษาเสน่ห์ความเป็นชนบทของชุมชนที่มีอยู่เอาไว้ เท่าที่กำลังของตัวเองเนี่ยจะทำได้สุดกำลัง ก็จุดประกายความคิดบางอย่างให้ผมได้ตัดสินใจออกเดินทางจนมาถึงที่นี่ที่ตำบลป่าสักจังหวัดลำพูน เพื่อมาตามรอย cheese maker หรือว่าคนทำชีส จุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเดินทางในทริปนี้ครับ เรามาคุยเรื่องชีสกันดีกว่า คือเวลาเราคิดถึงชีสในประเทศไทยเนี่ย คือส่วนมากก็จะเป็นแบบ เขาใหญ่หรือแบบไม่ใช่ลำพูนอ่ะ มันเริ่มต้นได้ยังไง
พี่ไข่ทำชีสอยู่ที่เชียงใหม่เดิมอยู่แล้วเนาะแล้วก็พยายามพัฒนา นมวัวของฟาร์มหนึ่งที่เชียงใหม่ แต่ว่าคุณลุงคุณป้าที่ฟาร์มนั้นนะคะเขาเริ่มแก่ตัวลงก็เลยเลิกไป พี่ไข่ก็เลยไม่มีนมที่จะมาผลิตเพื่อส่งร้านประจำเนี่ยค่ะก็เลย ต้องหาที่ใหม่
ก็เลยย้ายมาจากเชียงใหม่
แล้วก็พยายามสาะแสวงหาฟาร์มที่ ดูแลทั้งวัวทั้งน้ำนมที่มีคุณภาพส่งให้เราเนี่ยค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ การขนส่งน้ำนมดิบที่จะมาถึงเราเนี่ยค่ะต้องอยู่ใน การควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบการเลี้ยง การรีด การเก็บ การขนส่งของเขาได้เนี่ยค่ะเพราะว่า เคยลองหลาย ๆ ที่ก็ประสบปัญหาในเรื่องของคุณภาพน้ำนม เช่น ปนน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอานมเก่ามาส่งเราอย่างเงี้ย หรือติดเชื้อ วัวเป็นเต้านมอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ชีสที่มีความสดใหม่ แล้วก็นมคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยให้ผู้บริโภคเนี่ยค่ะ
ยอมรับตามตรงนะครับว่าผมไม่ค่อยคุ้นชินกับถนนหนทาง แถบลำพูนสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีในการขับขี่ชั้นสูงที่มากับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้เนี่ยทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนอีกต่างหาก ก็ช่วยให้ผมเนี่ยขับง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายยิ่งขึ้น เยอะเลยจริงๆ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ ทาง Ford เนี่ยได้มอบการดูแลเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังนะครับ คือทำให้เราอุ่นใจคือเขาดูแล 10 ปี หรือว่า 150,000 กิโลเมตร คือเหยียบไปเลยครับ นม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  รับนม ตอนแรกผมนึกว่าผมต้องมารีดเอง
เอาไหมล่ะสักตัวไหม
ผมรีดทุกเช้า
<laughs> ทุกเช้าเลย
มันจะมีอารมณ์คล้ายๆกันพี่
แต่มันไม่ออกมั้ง
ของผมออกตลอดนะ
เหรอ
วันหนึ่งเนี่ยที่เนี่ยผลิตน้ำนมได้เยอะน้อยขนาดไหนครับผม
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ500กิโลครับพีคสุดจะประมาณ800-900ครับ
คือทั้งหมดเนี่ยเราสามารถขายหมด happy หรือเปล่า
ช่วงนี้ส่งได้หมดเลยเพราะว่านมขาด เขาก็มีบางฟาร์มที่เขาแปรรูปเป็นชีสนะ
คราวนี้ไงมันมาช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหน
ช่วยได้เยอะนะเหมือนอย่างกับเพิ่มมูลค่าหรือว่าทำชีสเก็บไว้
คือชีสมันเก็บไว้ได้นานอ่ะนะ
ใช่ใช่มันเก็บไว้เป็นปีๆมันทยอยขายได้แต่ถ้าเป็นนมสดมันจะเสียเร็ว
คือถ้าแปรรูปมูลค่ามันก็เพิ่มมากขึ้นป่ะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ แล้วตลาดอะครับหมายถึงแบบเราทำเสร็จแล้วแน่นอนมันต้องขายอะ
มันจะมีลูกค้าประจำเดิมอยู่เป็นกลุ่มร้านอาหาร แล้วก็มาขายอะไรกันในชุมชนสุขใจนี่ด้วย
นี่มันก็
ก็คือมี อาจารย์มีผู้ที่มาพักมาเช่าอยู่ในชุมชนสุขใจเนี่ย
ผมก็เรียกฟาร์มฟาร์มฟาร์มแต่มันเป็นแบบ ชุมชนสุขใจนะ
มันกลายเป็นชุมชนไปแล้ว ที่นี่ก็เหมือนพยายาม เป็นต้นแบบพื้นที่ที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารสามารถที่จะผลิตอาหารเองได้ในพื้นที่ ทุกวันนี้ก็คือแต่ละบ้านนะคะก็อุดหนุนกันเองเนี่ยค่ะก็คือมันเป็นความหลากหลายทางอาหาร
จริงสุขใจฟาร์มเนาะเป็นชื่อของตากับยายครับชื่อตาใจกับยายสุขทั้งหมด15ไร่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มอบมาให้กับแม่เนาะจนถึงรุ่นเราอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีการทำนาเฉยๆนะแถวนี้นะครับแต่เป็นนาเคมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผนวกกับการที่ว่าเราเคยเหมือนกับทำงานทางด้าน NGO มาก่อนเนาะก็ส่งเสริมเรื่องของเกษตรอินทรีย์ก็เลยว่าอยากจะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะครับในพื้นที่15ไร่เนี่ยมาเป็นพื้นที่ของออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยครับ เกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิกเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเนาะแต่อย่างของที่ฟาร์มเราเนี่ยเป็น เกษตรอินทรีย์ในระบบเกษตรกรรมยั่งยืนนั่นก็หมายถึงว่าเรามีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีการเลี้ยงปลารวมถึงปลูกผักหลากหลายเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างน้อยเรามีแบบผสมผสานมันก็ช่วยลดความเสี่ยงต่างๆได้ครับ มันก็เลยจะเป็นลักษณะของเกษตรกรรมยั่งยืนมากกว่า จริงๆตอนเป้าหมายหลักที่เราอยากทำเนาะแล้วก็เราอยากจะแบบเหมือนกับมีคนที่มีแนวคิดเดียวกันมีเป้าหมายเหมือนกันนะครับที่อยากจะพัฒนาพื้นที่ไปด้วยกันนะครับแล้วก็อยากแลกเปลี่ยนเรื่องของอาหารเรื่องของการทำอาหารท้องถิ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเผอิญเนี่ยมันเราโชคดีที่ว่าโอเคเหมือนทางพี่บุษกรเองเนี่ยก็อยากมาอยู่ในพื้นที่ ตรงนี้เนาะหรือว่าคือจริงๆรู้จักกันมาก่อนเคยร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยว่างั้นก็มาอยู่ร่วมกันมาแบ่งพื้นที่ในการที่จะ ทำอะไรต่างๆเพราะว่าอย่างอาหารที่พี่ไข่ทำชีสใช่ไหมครับมันก็มาประยุกต์กับการทำสลัดหรือว่าผักพื้นบ้านได้ที่สามารถนำมาผนวกกันได้เนาะแล้วก็มันยังเป็นการทำให้แบบถ้าคนมาเรียนรู้ที่ฟาร์มเราไม่ใช่เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์อย่างเดียวก็เรียนรู้เรื่องของการทำชีสไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างของพื้นที่ที่เราอยู่ที่ผมอยู่นะครับพื้นที่ตำบลป่าสักเนาะก็มีทั้งในเขตของโซนอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีโซนของพื้นที่สีเขียวที่เขาพยายามจะอนุรักษ์ไว้นะครับอย่างเช่นที่เราอยู่ตอนนี้เป็นพื้นที่โซนพื้นที่สีเขียวนะครับที่ทางเทศบาลแล้วก็ทางอำเภอเนี่ยเขาพยายามกันไว้ไม่ให้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับมาอยู่ในเขตของฝั่งนี้นะครับซึ่งในเขตที่เราอยู่เนี่ยจะติดกับป่าชุมชน ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้พาไปเที่ยวเนาะ อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับการสร้างความมั่นคงทางอาหารเนาะอย่างเช่นผมมาทำที่ฟาร์มตรงนี้เนาะไม่ใช่แค่การที่เรามาทำแล้วเราได้ผลประโยชน์อย่างเดียวนะแต่คนรอบๆข้างหมายถึงว่าแปลงนาข้างๆเนี่ยเขาก็ยังมีใจที่อยากจะปรับเปลี่ยนมาทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ไปด้วยกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มจากคนเล็กๆคนน้อยครับอย่างเช่นเริ่มจาก 2-3 คนเนี่ยแล้วมันก็เริ่มขยายเป็น10กว่าครอบครัวในปัจจุบันนี้
สถานที่มันคัดคนแล้วก็แนวคิดมันคัดคนไปด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอ่ะมันจะเกิดจากคนกลุ่มเล็กๆเสมอ อันนี้ฉี่เขากล่าวไว้
ครับ
เหรอวะ
ชีสที่พี่ไข่ทำมันเป็นชีสง่ายๆ ใครก็ทำได้ค่ะที่บ้าน เป็นชีสประเภทชีสสด ชีสสดเนี่ยคือมันจะต้องทานสดๆ มันถึงจะอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่าง 2 ตัวที่ทำอยู่ชื่อฮาลูมี่กำเนิดมาจากไซปรัส อีกตัวก็ปาเนียชีสนี่ก็ทางอินเดีย ไอตัวฮาลูมิชีสเนี่ยเนาะการทำของแข็งที่มันอยู่ในน้ำนมมันตกตะกอนเนี่ยด้วยการใช้เอนไซม์ที่สกัดจากพืชเนี่ยนะ ใส่ลงไปในน้ำนมดิบ
ดูเหมือนจะใช้แก๊สเยอะนะเดือนเดือนหนึ่งนะ
ก็ อาจจะประยุกต์ใช้ฟืน ตัวน้ำนมดิบเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิของแม่วัวก็คือประมาณ 32-35 องศาเนี่ยค่ะคนให้มันเข้ากัน
ผมขอลองแล้วนะ ค่อยๆอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันเกิดปฏิกิริยาแล้วก็ตกตะกอนกลายเป็นเคิร์ด
คืนนี้ถือว่าวิธีแบบ homemade จริงๆอะ
ค่ะ พอถึงเวลาเราก็ตัด curd เป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะแล้วก็พักทิ้งไว้ แล้วค่อยเอาเนื้อ curd เนี่ยที่ได้เนี่ยเอามาใส่พิมพ์พักไว้ สักชั่วโมงหนึ่งก็นำมาพาสเจอไรซ์อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยก็เอาเขียงมากดทับไว้แค่นี้มันไม่พอ
ไม่พอ
มันต้องหาอะไรหนักๆวางไว้
หาอะไรหนักๆทับ ทั้งนมที่มีน้ำอยู่ข้างใน
ทับลงไปทับลงไปเพื่อ
เพื่อให้ น้ำหนักไปช่วยให้เนื้อชีสมันสมานติดกันเป็นเนื้อเดียวกัน
ผมอยากเห็นอะ แกะออกมาเลย ก้อนนี้ผมเหมา โอ้ ขอดมได้ไหมครับ หอมอะ
ชิมเลย
มันชิมเลยได้ไหมครับ
ชิมได้เลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย
ชิมได้เลยค่ะ ฮะ
ไปชิมกันในป่าชุมชนทีเดียว
ในป่า โอเคค่ะต่อจากนี้ก็นอกจากการทำชีสเนี่ยเนาะพี่ไข่ก็อาจจะทำกำลังเซตสตูดิโอเพื่อที่จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ เล็กๆเงี้ยในด้านของการแปรรูปในวัตถุดิบต่างๆในพื้นที่ดูว่าสามารถที่จะมาแปรรูปทำอะไรสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไรบ้างก็อยากจะแชร์ทักษะอะไรตรงเนี้ยที่เรา R&D ขึ้นมา แล้วเงี้ยให้เกษตรกรเจ้าของวัตถุดิบเนี้ยค่ะเขา เป็นอาชีพหรือสร้างอาชีพเสริมให้เกษตรกรได้ด้วยเงี้ยค่ะ
คือจะบอกอย่างนี้ฮะ บางทีเนี่ยแค่ผีเสื้อขยับปีกก็เกิดพายุได้ บางครั้งเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่ามันไม่สำคัญก็มีความสำคัญมากกับเรา กว่าที่คิด คือที่ผมกำลังเปรียบเทียบก็คือเทคโนโลยีชั้นสูงของ Ford Ranger Wildtrak คันนี้ คือมันอาจจะดูเล็กๆนะครับ แต่มันยิ่งใหญ่มาก อย่างระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถโฟกัสกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ หรืออันนี้เนี่ยผมชอบมาก คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ที่มีระบบเซ็นเซอร์ช่วยประเมินสภาพถนนจุดจอดรถ และแน่นอนอันนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ ฝาปิดกระบะท้ายควบคุมด้วยไฟฟ้า Power Roller Shutter เฉพาะใน Wildtrak เท่านั้นนะครับ ภายนอกก็ดูเป็นสปอร์ตนะครับ ภายในก็โดดเด่นด้วยเบาะหนังดีไซน์ใหม่ เฉพาะ Wildtrak อีกเหมือนกันจ้ะ อันนี้เรา ผมนึกว่าผมจะมาลองชีสเฉยๆนะ
บาร์บีคิว
อ๋อ มาหนักเลยอะ
นะพี่อาจจะ
คือตั้งแต่คุยกันอะคือผมได้ยินคำนี้มากเลยความมั่นคงทางอาหารอะไรเงี้ยมันเหมือนจะเป็นคีย์หลักของแบบฟาร์มพี่เลยอะ
จีไปแล้ว
ครับ
เออ
ความมั่นคงทางอาหารเนาะก็จริงๆกระแสนี้ก็ถือว่ามีมานานนะครับแต่ชุมชนดั้งเดิมเนี่ยเขาก็ จริงๆการปลูกหลากหลายหรือว่าการปลูกอย่างที่เรากินกินทุกอย่างที่เราปลูกเนี่ยครับมันก็คือเป็นความมั่นคงทางอาหารละก็วิถีชีวิตของคนดั้งเดิมเขาก็ยังทำกันแบบนี้นะครับแต่ที่มันถูกเปลี่ยนผ่านก็เพราะว่าอาจจะด้วยกระแสโลกาภิวัตน์หรือว่าสิ่งเปลี่ยนแปลงไปเนาะมันก็ทำให้คน บริโภคแค่เพียงไม่กี่อย่างก็มันทำให้ความหลากหลายเนี่ยมันหายไป
ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งอะผมอ่านป้ายมาเรื่อยเลยในฟาร์มอะ
ครับ
อยู่อย่างพอเพียงโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีภาษาอังกฤษภาษาไทยผสมกันไปอะไรอย่างเงี้ย พอเพียงมันเพียงพอพี่
มันก็จริงๆมันอยู่ที่มุมมองเนาะของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีอย่างคนที่เขาแบบร่ำรวยใช่ไหมครับเขาก็อาจจะมีความเพียงพอในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้มันก็ต้อง ดูที่ว่าเรามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนครับถึงว่าจะเรียกว่าเพียงพออย่างเงี้ยครับจริงอย่างที่ป้ายที่เราเห็นที่ฟาร์มเนาะมันเป็น
อือฮึ
หลัก
คติเตือนใจ
ใช่ครับคติเตือนใจแต่ทีนี้เราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกวันนี้เราก็ต้องทำมันอยู่แล้วอะครับอย่างเช่นการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็พยายาม ทำยังไงให้แบบเราไม่มีความเดือดร้อนในเรื่องของความหิวโหยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับถ้าเราอ่านป้ายเราก็จะเจอหลายๆคำที่เป็น keyword หลักๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ว่ามันสำคัญขนาดไหนที่จะต้องแบบว่า ถ่ายทอดหรือว่าแชร์องค์ความรู้ที่เรามี
อยากจะแชร์องค์ความรู้เนี่ยให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่เพื่อ สร้างรายได้เสริม ให้เขาในภาวะที่เขาอาจจะเกิดปัญหาเช่นน้ำนมล้นหรือ มีโควต้าที่มีข้อจำกัดไม่รู้จะไปที่ไหนก็อย่างน้อยเขามีช่องทางนี้พี่ไข่ก็ใช้วิธีการแชร์ทักษะของแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวพี่ไข่ถนัดเรื่องแปรรูปเขาถนัดเลี้ยงอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะถนัดขายอย่างเงี้ยก็ แชร์รายได้กันไปอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายเนาะเราก็ไปตอบโจทย์กับเครือข่ายที่เราทำกับพี่น้องเกษตรกรก็ดีเนาะหรือว่าแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆเงี้ยครับแทนที่เราจะกำไรเข้าหาตัวเจ้าของกิจการเพียงอย่างเดียวเนาะแต่มันเป็นเหมือนเครือข่ายครับ ที่พี่ไข่ว่าพี่ไข่เชื่อมกับทางเครือข่ายที่เป็นคนรุ่นใหม่แต่ละฟาร์มใช่ไหมครับ
คือไม่อยากให้อาชีพตรงเนี้ยค่ะมันหายไปซึ่ง เกษตรกร เจ้าของฟาร์มเขามีของดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำยังไงให้มันเกิดได้รักษาหรือว่าสร้างความหลากหลายในการแปรรูปในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ตัววัตถุดิบของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าผมมีความรู้ผมก็อยากจะแชร์ แต่จริงๆนะ คือผมว่า ให้แบบมีชีวิตที่สั้นแต่ได้ทำตามฝันดีกว่าชีวิตที่ยาวแล้วต้องแบบ ทำอะไรที่เราไม่รักอ่ะ
อืม
ไม่รู้นะ
อืม
ผมว่านะและชีสพี่อร่อยมาก
อืม
แล้ววลีเมื่อกี้เนี่ย ผมยืมมาจาก Instagram เหมือนกัน ครับ